เรื่องนี้เป็นเรื่องของอดีตเภสัชกรสาวท่านหนึ่ง ที่ได้เข้ามาทำงานในแผนกจิตเวชของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เธอมีหน้าที่คอยเข็นรถจ่ายยาให้ผู้ป่วยตามห้อง ด้วยความที่เธอตัวเล็ก เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ เธอจึงมีบุรุษพยาบาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดสอยห้อยตามระหว่างปฏิบัติหน้าที่แทบทุกครั้ง แต่เธอก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเลย จะมีก็แค่ระหว่างจ่ายยาแล้วคนไข้เกิดเสียชีวิตเอาดื้อๆ กับอยู่ๆอาละวาดแค่นั้น จนกระทั่งเธอเจอกับคนไข้รายหนึ่ง เป็นเด็กชายอายุประมาณเก้าปี ผิวสีซีด ดวงตาดำโต เขามักจะทักทายเธออย่างสุภาพเรียบร้อยทุกครั้งที่มาจ่ายยาให้ เช่น สบายดีไหมครับ หรือเป็นอย่างไรบ้าง จนทำเอาเธอรู้สึกปลื้มในเด็กคนนี้ ทำให้ทุกๆครั้งที่เธอออกเวร เธอจะคิดถึงเขาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพยาบาลมาเห็นเธอกำลังพูดคุยกับเด็กชายอย่างสนิท ก็ให้ตกใจกลัว ก่อนพาเธอออกมาแล้วเตือนว่าอย่าไปตีสนิทกับเด็กคนนี้จะดีกว่า พยาบาลก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อสมัยอนุบาล เด็กคนนี้สนิทกับครูสาวคนหนึ่ง มาก มากๆถึงขั้นเรียกครูคนนั้นว่าแม่ อยู่บ่อยครั้ง เขียนจดหมายหาถึงเธอตลอด ว่าอยากเป็นลูกของเธอ ให้เธอมาเป็นแม่ของเขา ครูคนนั้นจึงเห็นท่าไม่ดี จึงไปบอกเด็กคนนั้นว่าอย่าพูดอะไรแบบนี้ เดี๋ยวแม่จริงๆจะเสียใจ ครูเป็นแม่ให้เธอไม่ได้นะ แต่เหตุการณ์หลังจากนั้นกลับเลวร้ายลง เด็กชายคนนั้นกลับบ้านไปฆ่าแม่ของตัวเอง ด้วยการเอามีดปาดคอตอนหลับ ทีนี้ครูก็มาเป็นแม่ผมได้แล้วนะครับ เด็กน้อยคนนั้นกล่าว ทำเอาเภสัชสาวขนลุกทั้งตัว และเลิกปฏิสัมพันธ์กับเด็กคนนั้นอีกเลย รำคาญลูกตาจริงๆ เป็นเรื่องจากผู้ใช้ในเว็บบอร์ด Reddit ชื่อว่า Never Got Challenger เล่าว่าเมื่ออดีตสมัยที่แม่ของเธอทำงานอยู่ในแผนกจิตเวชพร้อมๆกับเรียนป.โทไปด้วย แม่ของเขาก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมทุกครั้ง ออกตรวจเช็คห้องคนไข้เหมือนอย่างเคย แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ ขณะที่แม่ของเขาต้องเข้าเวรกะดึกอยู่คืนหนึ่ง เธอก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม ดูว่าประตูห้องคนไข้ทุกห้องปิดสนิทไหม จนมาถึงห้องหนึ่ง ประตูกลับแง้มไว้เล็กน้อย และสังเกตเห็นขาของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งโผล่ออกมานอกประตู เธอจึงเดินเข้าไปดูในห้องนั้น แล้วก็พบกับภาพสุดสยอง เธอเห็นกับคนไข้หญิงนั่งขัดสมาธิอยู่กับพื้น ในมือมีลูกตาของเธอถูกควักออกมาทั้งสองข้าง เธอกรีดร้องเสียงดังลั่น ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ก่อนลงไปทำ ซี พี อาร์ ให้เจ้าหน้าที่ที่นอนอยู่กับพื้น ต่อมาเธอทราบว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เกิดหัวใจวายกระทันหัน เนื่องจากมาเห็นภาพสุดสยองนี้คนแรก แต่ที่สยองไปกว่านั้น ขณะที่เธอปั๊มหัวใจช่วยเพื่อนเจ้าหน้าที่อยู่นั้น คนไข้หญิงคนดังกล่าวกลับนั่งสมาธิในมือถือลูกตาทั้งสองข้างอย่างเงียบๆ ไม่เข้ามาช่วย ไม่เข้ามาขัดขวาง แค่นั่งนิ่งๆ